สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกางเกงยีนแบรนด์ไทย แบรนด์หนึ่งนะครับ ก็ เพิ่งได้ไปจัดมาเหมือนกันก็ ด้วยว่าราคามันก็ถูกด้วย แล้วก็ มีน้ำหนักผ้าที่ดี แล้วก็การตัดเย็บที่ดีนะครับ นั่นก็คือเขนเดนิมนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือเป็นรุ่นช้างเผือกนะครับ ทรงกระบอกตรงนะครับ ทรงกระบอกตรงแล้วก็ มีน้ำหนักผ้าเป็น 16 Oz แล้วก็เป็น unflight ก็คือยังไม่ผ่านการ แช่ผ่านการแช่หรือการล้างน้ำมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อในไซส์ 36 เอว 36 ของผมก็เอว 36 เหมือนกัน ซื้อตรงไซส์เลยก็คือ ผมได้ลองแล้วแหละก็คือ เบื้องต้นเนี่ย มันก็อาจจะ ดูใหญ่ดูอะไรนิดหน่อยนะครับ ผมอาจจะต้องแช่หน่อยนิดนึงนะครับ การแช่คือไงก็คือ การแช่ก็คือการแช่น้ำร้อนหรืออะไรเงี้ยหรือแช่น้ำเปล่าก็ได้เพื่อล้างแป้ง ล้างฝุ่น ที่มันเคลือบกับผ้ายีนตัวนี้ไว้นะครับ โอเคเรามาดูรายละเอียดกัน ซึ่งยีนตัวนี้เนี่ย ของแบรนด์เขนเดนิมทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีอาร์ตซ่อนตรงผ้าด้านในนะครับ ซึ่งตัวช้างเผือกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของช้างศึกไทย นะครับ ซึ่ง คนไทยบรรพบุรุษไทยหรือว่ากษัตริย์ของเราเนี่ยได้นำช้างสู้ศึกมายาวนานนะครับ ก็เป็นการเล่าเรื่องผ่าน ตัวศิลปะที่ซึ่งเขาได้ จิตรกร วาดให้นะครับ ไม่ใช่ไปเอาจากภาพไปเอาจากที่ฝาผนังอะไรมาก๊อปมาโรงงานนะครับเขาวาดขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์มากซึ่งก็ ผมก็ชอบมากเลยนะ มันได้ feel แบบว่าเอ้ยมันแสดงถึงความเป็นตัวตนดี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้ผมก็กลับหันมาเล่นกางเกง ดีนิมนะครับ ก็เป็นกางเกงที่สามารถ fade ได้เป็นกางเกงผ้าดิบอย่างเงี้ย ไม่มีการผสมผ้ายืดอะไรเงี้ยครับ ก็บอกได้ประมาณนี้ ซึ่งผมลองใส่แล้วแหละตัวเนี้ย เอว 36เนาะ เหมือนกับว่ามันยังเอวอ่ะมันยังหลวมๆอยู่นะครับ แต่ว่าทรงขาได้เลย ก็จะมีภาพประกอบให้ดูนะครับ แล้วก็มาติดตามกันว่าผมจะใส่ fade หรืออะไร ผมจะ fade ไปด้วยนะครับ ว่าจบแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆดีกว่า เมื่อกี้ได้ดู art ตัว art ไปแล้วนะครับ ข้างในนะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือน กับผ้าลินินสกรีนลงบนผ้านะครับ ไม่ได้วาดสดนะครับ ก็คือเป็น ศิลปินเขาวาดไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงผ้า ชั้นในนะครับ ตัวป้ายด้านหลังก็จะเป็นไซส์นะครับ36เขียนว่าเขนเดนิมนะครับ แล้วก็จะมีป้ายหนัง ป้ายหนังวัว ฟอกฝาดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าสีมันค่อนข้างจะเป็นสีเนื้อนะครับ แล้วก็สามารถสอดเข้าไปข้างในได้ ตัวป้ายเนี่ยก็จะหนาประมาณ2 มิลนะครับ2 มิล โอเค กระเป๋าก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเขาควาย อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ตัวกระเป๋าก็ค่อนข้างใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เย็บย้ำ ตรงนี้ก็เย็บย้ำตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ไก่กานะครับราคากับราคานี้ แล้วก็กระดุมที่ให้มานะครับก็จะเป็นทองเหลือง รมดำนะครับซึ่งให้อารมณ์แบบว่าถ้าเราใส่เป็นนานๆเนี่ย ส่วนที่เป็นลึกๆเนื้อเงินเนื้อทองเหลืองที่เป็นลึกๆเนี่ยมันก็จะ คงความดำไว้แต่ว่าส่วนภายนอกที่มันได้รับการเสียดสีเนี่ยมันก็จะ เกิดความเงาเป็นสีทองเป็นสีทองเหลืองนะครับมันก็ให้อารมณ์แบบวินเทจดี นะครับซึ่งไอ้กระดุมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ ถ้ามองง่ายๆก็เหมือนแบบเหมือนในสัญลักษณ์อัมเบล่านะ <laughs> ของผีชีวะอะไรเงี้ย ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระดุม5 เม็ดนะครับกระดุม5 เม็ด แล้วก็ มีการ บอกตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะครับเย็บตำแหน่งตรงนี้ให้ ชี้ไป ซึ่งหลายๆแบรนด์ไม่ได้ทำนะถ้าเป็นแบรนด์ที่เขาใส่ใจหน่อยก็จะมีแบบนี้ให้ นะครับ แล้วก็ หมุดสตริปแต่ละตัวนะครับก็จะมีคำว่าเขนดีนิมนะครับ เขนดีนิม ตัวกระเป๋าเหรียญก็จะโชว์ริมแดง นะครับ กระเป๋าเหรียญโชว์ริมแดง ส่วนหมุดด้านนอกเนี่ยตาม จุดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับรูป ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปกระหนกหรือเปล่านะครับในรุ่นนี้ ก็จะเป็นเหมือนกระหนกลายกระหนกนะครับ5 แฉกอย่างเงี้ย5 แฉก6 แฉกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ผ้าริมก็เป็นผ้าริมแดงนะครับ ผ้าริมแดง เย็บด้วย ลูกโซ่นะครับ ซึ่งสมัยเนี้ยก็ หายากนะครับแบรนด์ที่จะเย็บลูกโซ่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าการเย็บลูกโซ่เนี่ยมันดียังไงก็คือเวลา จะไปตัดต่อหรือว่าเลาะออกมาเพื่อจะตัดขาเนี่ยมันเลาะได้ง่ายนะครับแล้วก็ การเย็บเนี่ยมันจะแข็งแรงมากนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ก็คือ มันจะเป็นด้ายสีน้ำตาลสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองแซมขาวนะครับ เป็นบอกนัยยะว่าเป็นการช้างเผือกอะไรเงี้ย ประมาณนี้เนาะ รายละเอียด ผมก็จะคงจะบอกอะไรไม่ได้มากแล้วก็มีด้านหลังนี้ครับ การเย็บ ตรงบริเวณสะโพกเนี่ย ก็จะเป็นด้าย 3เส้นนะครับซึ่งน้อยแบรนด์มากๆที่จะทำแบบนี้นะส่วนมากจะเย็บ2เส้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นด้าย3เส้นซึ่งมีสีเหลืองเส้นหนึ่ง แล้วก็สีตรงกลางเป็นสีขาวนะครับ โอเค ใน ผ้า16 ออนเนี่ยผมว่ามันให้ความ ไม่ได้แข็งมากนะครับใส่สบายๆเลยแหละแต่ว่าช่วงที่ยังไม่ได้ แช่เนี่ย ผ่านการแช่หรือว่าการซักเนี่ย มันอาจจะแข็งๆหน่อยนะครับแข็งๆหน่อยผมแนะนำให้แช่ก่อนนะเพราะว่า เพื่ออะไรเพื่อพอเวลามันล้างแป้งออกไปเนี่ยมันก็จะได้ ผ้าตัวเนื้อผ้าเนี่ยเหลือเอวเนี่ยมันจะได้หดลงแล้วก็จะเข้าพอดีรูปนะครับ เดี๋ยวถ้าไงผมจะมารีวิวอีกทีว่าแช่ก่อนใส่และหลังใส่เป็นยังไงนะครับ เนาะยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้าเฟสจบเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูด้วยเดี๋ยวก็จะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ชอบ แบบเนี้ย รู้สึกตัวเนื้อผ้าเนี่ย มันให้เหมือนแบบ feel เหมือนแบบว่ารีวาย501เลย แต่อาจไม่ได้เกรดพรีเมียมขนาดนั้นนะครับ เป็นผ้าไทยนะไม่ได้ผ้าญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยในรุ่นเนี้ยจริงๆแล้วเขาจะมีรุ่นพวก18 ออน หรือ22 ออนไปอีกนะครับก็จะมีการ collab ผ้าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยซึ่งราคาก็ไม่ได้แบบแพงจนเกินไปนะครับแต่ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในราคาที่690 บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าไงไปชม การสวมใส่ดีกว่าครับผมครับ